อิทธิพลจากมวลอากาศหนาวกำลังแรงที่พัดปกคลุมทำให้ทั่วไต้หวันอากาศหนาวเย็นลงอุณหภูมิลดฮวบฮาบตั้งแต่บ่ายวันจันทร์ที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันพยากรณ์ว่าช่วงที่อากาศหนาวที่สุดจะเป็นช่วงเช้าตรู่ของวันอังคารถึงรุ่งเช้าวันพุธนี้ภูเขาสูงตั้งแต่ สามพัน เมตรขึ้นไปมีโอกาสที่จะมีหิมะตกทำให้มีประชาชนจำนวนมากขึ้นไปรอชมหิมะบนภูเขาอย่างเช่นภูเขาเหอฮวนซานที่เมืองนันโถระดับความสูง สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง เมตรเป็นอีกแห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเดินทางไปรอชมหิมะจำนวนมากหลายคนขึ้นมารอชมตั้งแต่คืนวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่ต้องผิดหวังแม้มวลอากาศหนาวระลอกนี้จะหอบความชื้นปริมาณมากมาด้วยแต่อุณหภูมิยังไม่ต่ำพอบางคนบอกว่าอุตส่าห์ลางานมาแต่ไม่ได้เห็นหิมะรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากสำนักงานบริหารอุทยานแห่งชาติเหอฮวนซานเตือนว่าเนื่องจากผิวถนนกลายเป็นน้ำแข็งทำให้ถนนลื่นมากรถยนต์ที่ขึ้นภูเขาต้องผูกโซ่ที่ล้อก่อนทุกคันและขับขี่ด้วยความระมัดระวังอัญชันทรงพุทธรายงาน